เปิดจำนวนเงินเบสคำสิงห์ใช้จ่ายหนี้แทนพ่อ อภิชาติบุตรตัวจริง ต้องบอกเลยว่าเป็นสาวที่มีความคิดโตกว่าวัยมากๆ สำหรับเบสคำสิงห์ลูกสาวของสมรักคำสิงห์ ซึ่งคนภายนอกอาจจะเห็นเธอมีชีวิตดี ซื้อบ้านซื้อรถหรู แต่จริงๆแล้วต้องหาเงินใช้หนี้แทนพ่อเดือนละเกือบล้าน หากใครจำได้นะคะ ทางด้านสมรักคำสิงห์เคยมีลูกหนี้ที่ทำธุรกิจโควต้าลอตเตอรี่ด้วยกันสิบล้านบาท แต่ทางด้านลูกหนี้ได้ฆ่าตัวตายหนีหนี้พร้อมครอบครัวสี่ศพ ทำให้ทางด้านสมรักต้องมาใช้หนี้ทั้งหมดแทน ซึ่งต้องบอกเลยว่าหนี้ทั้งหมดทางด้านสาวเบสก็เป็นคนจัดการให้หมดทุกอย่าง โดยทางด้านสาวเบสเปิดใจผ่านรายการแฉว่า เดือนหนึ่งต้องส่งให้พ่อใช้หนี้ก็เกือบเกือบล้านค่ะ เพราะพ่อหนูมีคดีลอตเตอรี่แล้วต้องผ่อนจ่ายยังไม่รวมถึงค่าบ้านค่ารถนะคะ ต่อเดือนต้องหาเงินให้ได้เหยียบล้านล้านกว่าๆ หนึ่งจุดห้า ล้านประมาณนี้ค่ะ ถ้าถามว่าเดือนไหนหาไม่ทัน ยังไม่เคยถึงจุดนั้นนะคะ เพราะหนูอาจจะโชคดีที่มีแฟนคลับที่น่ารักคอยดู YouTube เรา support ตลอด ชีวิตเปลี่ยนในวันที่พ่อล้มละลาย ทำให้เราต้องเอาเงินจาก YouTube มาใช้จ่ายในบ้าน ทำให้เราต้องขยันขึ้น มีความเป็นผู้นำมากขึ้น เลยทำให้วันนี้เรามาถึงจุดตรงนี้ ถ้าพ่อไม่ล้มละลาย หนูอาจจะเป็นเด็กน้อยธรรมดาก็ได้ ตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลทุกคนในบ้านค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ